รีวิวการปลูกผมที่ Masterpiece แบบไม่อวย หัวล้านหัวเถิกก็เหมือนมีปมในใจอะ
รีบแก้จะได้จบ
กูเพิ่งตัดสินใจรวบรวมความกล้าไปปลูกผมรอบสองเนี้ยไปทำที่
อัน
Masterpiece มาปุ๊บก็ทำเลย
ปรึกษา
<laughs> เราเลือกทำกับหมอปันใช้เป็นเทคนิค
เลือก
DHI พาไปวาดกราฟคำนวณทรงผมนี่แหละ นี่โดนล่อไป 3,300 กราฟมึงหัวเถิกอาการหนักมาก
หัว
อันนี้คือปลูกทั้งข้างหน้าที่เป็นรูปตัว M แล้วก็ไข่ดาวข้างบนเลย ก่อนเริ่มทำเขาก็จะมีการเจาะน้ำแดงของเราแล้วก็เพื่อไปเตรียมตัวต่างๆเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะพากลับมาที่ห้องปลูกผมเวลาในการปลูกผมประมาณ
ระยะ
6 ชั่วโมงเราหลับทั้งหมดไม่รู้สึกตัวเลยเขาจะตัดผมข้างหลัง
เสร็จแล้ว
ซึ่งเป็นจุดที่เขาจะถอนผมจากตรงนี้ไปปักข้างหน้านี่เราเคยปลูกรอบแรกจากที่อื่นมาแล้วไม่ได้เรื่องอ่ะเลยต้องมาแก้ที่นี่แหละ
นี่ แต่
มาถึงเวลาแล้วก็ bye bye นะเข้าห้องไปจ้านอนไป 6 ชั่วโมงหลับเต็มตื่นไม่รู้สึกตัวเลย
หลับ
ตื่นขึ้นมาผมเต็มหัวเลยจ้า คือแบบดีใจเวอร์อะคุณนะมึงดูดิมันแน่นแค่ไหนแบบแน่นมากไม่มีความเจ็บสักนิดนึงเลยกูพูดตรงๆนะว่าแบบสบายมากไม่ผิดเลยที่มาทำกับ
มึง ไม่ คิด
Masterpiece คือผลลัพธ์มันออกมาเห็นชัดแบบชัดเจน 100%เลยไม่เคยคิดว่าการปลูกผมจะง่ายและสบายขนาดเนี้ยคือแบบไม่เจ็บไม่รู้สึกตัวแบบตื่นมาก็คือผมดกเลยเสร็จปุ๊บใช้ชีวิตต่อได้เลยเดินห้างฉ่ำๆจ้า
ไม่ ทำ
ไม่เจ็บสบายมากเอาจริง ใครอยากรู้อะไรอ่ะเม้นถามไว้เลยเดี๋ยวมาตอบนะ ผมแน่นจริงแบบไม่อวยกราฟทุกกราฟคือเลิศมาก
ผม